ไปทุบไป ไป
แม่งยังบ่ตายอยู่
มีดึงมีดึง มันกลับมากันล้างพอดีเลยมัน
ไปแล้วลิงรถบุรีแล้ว
อ่ะ
มึงตีเป็นสมองแล้ว มึงเป็นอย่างมึงก็เฮ้ย
ดึงมีดึง
มา
เออ
ตัวไหนก็มาโดนกระบองพิเศษค่ะ
ได้อีกได้อีก
ไปโดน
เฮ้ยเบาเฉย ได้ได้ได้หมดได้หมด ที่
เฮ้ยลิงลิงนัวเนี่ยเขาอยู่ข้างหลังนี่
บ่แตกเฉยวะ
ตีกับพวกเขาเอ้ยปอกแปกปอกแปกอยู่เว้ย
สวย
อ่า
เฮ้ย
สารอดสารอดจะล้ำครับจังหวะนี้
ไอ้ฟาหลอดเขามาไกลว่ะเขาต้องได้แล้วไง แล้ว
อืม
มาตั้งแต่บนน่ะ มา ลาดคิวเขาอ่ะ
<laughs>
อ๋อ
เดินทางมาไกลมาก
ต้องได้แล้วไงมาไกลขนาดนี้
โอ้ย ปอกแป๊กปอกแป๊กอยู่เว้ย เอาเอามีคนหลอยมีคนหลอยเฮ้ย
ดูฟ้องดูฟ้อง โอ้โห ถอด
เออ โอ้ยผมแล่นออมปลาออมดงอยู่
ไม่ไม่รอด
เอาเลยเลย เราไปอยู่ มันจะไปทางไหน ดักอยู่ดักอยู่
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เรียนอยู่พื้นเมียงนี่เว้ย ขี้ขี้มาเถอะครับขี้มาเถอะกูรอมึงตั้งนานแล้วนะขี้
อืม เยซูสู่ชีวิตมา มามาเอาเนี่ยเนี่ยจะตายหรือไง ใช่ไหม
ไล่มันไปไล่มันไป
โอ้บ่ถือเลย
Shut down. An enemy has been defeated. Double kill.
ไปทุบไป
Has been defeated. Triple kill.
ไป
แม่งยังบ่ตายอยู่
มีดึงมีดึง
อื้อ
แจ็คเนี้ย
ยังตึงอะครับยังตึงอะ ว่าแต่จะเอาบังก่อนหรือเอาอย่างเดียววะ
ต้นไปนะ มีดูดอยู่ วันปั้น
มาเห็นมา เห็นมา มันอยู่ไสล่ะ มา
กำลังไปช่วย
อ่อนกลับมากันลางพอดีเลยหม่อน
ไปแล้วลิงรถบุรีมาแล้ว
ยังบ่ถือ
อืมลิงลพบุรีลิงลพบุรีออกอาละวาดแล้วครับทุกคน อืม
ทาง
แต่อีกนี่ มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ในหาวีกูมีอันเตีย ห้าสี่สามสองหนึ่ง
บ่ทันเขา
เงี้ยเงี้ยมันเข้าไปได้ปะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
บ่ทันเขา
ไป
Your team has destroyed
เงี้ยเงี้ยมันเข้าไป ยังบ่ได้เข้า
ก็
มึงตีกี่เป็นชั่วโมงแล้ววะ
ถูมาช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับ
โอ้ ย นายจะแทงบ้านอย่างกูเนี่ย
มีดึงมีดึง
อืม โดดกองจ้องกองจ้องมาถือกระบองวิเศษกู
ตามไปไหม ดูดไม่ดูด
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
มาโดนเถอะ
มันใส่ลิเลนาวะ
เดี๋ยวก่อนเว้ย
มันใส่ลิเลนาสั่งสอนมันซะแล้ว
แล้วลองแล้ว
An ally has been defeated.
แหวน
Has been defeated.
เจ้าหน้าแม้จะแตก
Legendary.
เชี่ย เดี๋ยวว่าแต่มันจะแตกเลยกูก็ยังจะแตกคือกัน
Your team has destroyed a tower. An ally has been defeated.
โจมตี โจมตี
เขามึงเลยทุนในป่าล่ะ
มีหล่างเลย
An enemy has been defeated.
เอาใน ใต้เอาในใต้
มึงเป็นหยังมึงก็เฮ้ย
ดึงยืดึง
มันใส่มึงมันใส่มึงเลย อืม เอามันเลยนะ
อยู่ล่างโอ้โห
Legendary!
มีดึงมีดึง มีดูด
จะทุบกูไม่ทุบเว้ย
Your team has destroyed a tower.
เจ๊ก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 
พอดี
An ally has been defeated.
ถอย
An ally has been defeated.
โอ้โหดูดแต่สองอะ
Legendary!
ทำอ่ะ
มาตัวใดมาเดี๋ยวคือแตกก็บอกไปเลย
An ally has been defeated.
โอ้ชาลอตแบกซี
แต่รถก็เอาอยู่กัน มา
เออ
ตัวไหนที่มาโดนกระบองวิเศษฆ่า
ได้อีกได้อีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นมันคู่ดาว
แล้วมันตายแล้วนะ
สวน โอ้ยเหรียญมาตรงหน้าบ่ได้ออกของฟาร์มเลยวะ
โอ้
ลืมตัวไว้
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Nice assisting. Shut down. An enemy has been defeated.
บ้าง อืม
มาลิงลิงลพบุรีไปแล้วได้นี่
Your team has
เอาเด้อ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  เอาเด้อเอาเด้อเอาเด้อ
An enemy has been defeated.
กรมังกรเอ้ยแล้วเมดเก็บหมด
อุ้ยอยาก
ไม่สนใจอ่ะหมดก็
อืม เชื่อแต่ไก่วะ